สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาชมบ้านลูกค้าที่จังหวัดสุโขทัยกันนะคะ หลังนี้นะคะมีขนาด 6x6 เมตรนะคะ ตรงนี้ก็เปิดประตูเข้ามาจะเป็นประตูกันน้องหมานะคะ เปิดเข้ามาก็จะมีที่นั่งพนักพิง ไว้นั่งเอนหลังพักผ่อนได้ค่ะ ในส่วนของระเบียงนะคะ จะมีขนาดอยู่ที่ 3x3 เมตรนะคะ ความสูงจากพื้นถึงพื้นบ้านจะอยู่ที่ 80 เซนนะคะ บันได 3 ขั้นค่ะ หลังนี้นะคะจะมี 1 ระเบียง 2 ห้องนอน 1 ห้องพระ แล้วก็จะมีโถงทางเดินเล็กๆไปออกไปประตูด้านหลังนะคะ ค่ะ ส่วนพัดลมที่เห็นติดอยู่นะคะ จะเป็นของลูกค้าที่ซื้อมาแล้วให้ทางร้านเราติดให้ค่ะ ลูกค้าบอกว่ามันสวยน่าจะเข้ากับบ้านไม้สักของเราได้ดีค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมห้องนอนที่ 1 กันค่ะ เปิดเข้ามาก็จะเป็นห้องโล่งๆนะคะ ห้องนี้ก็จะมีขนาด 3x3 เมตรนะคะ ฝ้าผนังกรุด้วยไม้สัก สามารถติดแอร์ได้เลยค่ะ เราจะทิ้งสายแอร์ไว้ให้ลูกค้านะคะ ประตูอันนี้เป็นประตูที่ลูกค้าสั่งทำพิเศษนะคะ เหมือนบานโมเดิร์นแบ่งครึ่ง เพื่อที่จะเปิดเข้าไปอีกห้องนอนที่ 2 กับห้องพระนะคะ ห้องนี้ก็จะเป็นห้องนอนที่ 2 นะคะ มีขนาด 3x3 เมตรเท่ากันค่ะ ระบบไฟฟ้าภายในบ้าน ไฟแสงสว่าง ปลั๊กเสียบสายแอร์นะคะ เราเดินมาให้ลูกค้าเรียบร้อยค่ะ ห้องถัดมาตรงข้ามกันก็จะเป็นห้องพระนะคะ ตกแต่งด้วยบานหน้าต่างวงกลมสามารถเปิดได้นะคะ แล้วก็มีหน้าต่างด้านหน้านะคะ เป็นบานทึบ ห้องนี้ลูกค้าไม่ต้องการแสงสว่างมากค่ะ ตรงนี้จะเป็นโถงทางเดินนะคะ ที่สามารถเชื่อมต่อออกไประหว่างห้องครัวกับห้องน้ำที่ลูกค้าจะต่อเติมนะคะ เราก็ทำประตูออกด้านหลังให้ค่ะ จะเป็นภายนอกนะคะ ส่วนรายละเอียดของบ้านและราคานะคะ ทางร้านเราจะลงไว้ใต้คลิปทุกคลิปเลยนะคะ ลูกค้าสามารถกดเข้าไปดูได้เลย เดี๋ยวไปชมภาพบรรยากาศมุมสูงกันบ้างค่ะ วิวสวย บ้านสวย บ้านไม้สัก รายล้อมไปด้วยธรรมชาติพืชผักผลไม้ โอโซนดีๆนี่เองค่ะ ไม้สักทองนะคะ พอโดนแสงแดดกระทบก็จะเหลืองอร่าม สวยงามมากๆค่ะ สมกับชื่อของเขาจริงๆค่ะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่อยากได้บ้านไม้สักทั้งหลังแบบนี้นะคะ สามารถสั่งสร้างได้ที่เบอร์ 0864256614 หรือจะเข้ามาชมผลงานจริงได้ที่ร้านของเรานะคะ พิกัดร้านของเราจะอยู่ที่อำเภอหนองไผ่ จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ สามารถกดติดตามทางเพจ Facebook และช่องทาง YouTube ได้นะคะ สำหรับ EP นี้สวัสดีค่ะ